ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป.4 โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน ครูอิ๋วเองค่ะ มาพบกับครูอิ๋วกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม พศ 2564 ค่ะ ในช่วงบ่ายนี้นะคะ คุณครูจะสอนหน้า 114 115 116 และ Test 5 ค่ะ Test ท้ายหน่วยเลยค่ะวันนี้ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปหน้า 114 กันก่อนค่ะ เปิดกันหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วเราไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า 114 ค่ะ มาดูคำสั่งกันก่อนค่ะ ให้นักเรียนวาดเข็มนาฬิกา และเขียนเวลาลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ Every day I get up at จุดจุดจุดทุกๆวันฉันตื่นนอนกี่โมงคะ นักเรียนตื่นกี่โมงตอนทุกๆวัน ให้เขียนเวลาตรงนี้นะคะ สมมติว่า 6 นาฬิกาก็ 6 o'clock นะคะ เขียนว่า 6 o'clock ก็เขียนเลย 6 o'clock 6 o'clock นะคะ แล้วก็วาดเข็มนาฬิกาเลยเข็มยาว เข็มสั้นตรงเลข6 6 o'clock นะคะ ข้อ 2 Every weekend I get up at ตอนทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ ฉัน get up ตื่นนอน กี่โมงคะตอนวันเสาร์อาทิตย์เขียนแล้วก็วาดเข็มนาฬิกานะคะ ข้อ 3 From Monday to Friday จากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ I go to bed ฉันเข้านอนกี่โมงคะ เขียนมาเข้านอนตอนกี่โมง แล้ววาดเข็มนาฬิกาตรงนี้ด้วยนะคะ มาข้อ 4 ค่ะ Every weekend ทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ I go to bed ฉันเข้านอนตอนกี่โมงคะเสาร์อาทิตย์ เขียนมาค่ะ แล้ววาดเข็มนาฬิกาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนมาดูหน้า 115 กันค่ะ มาดูคำสั่งกันก่อนค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพของตนเอง แล้วเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลม หน้าเวลาที่ทำกิจกรรมนั้น กับเขียนเครื่องหมายกากบาทในวงกลม หน้าเวลาที่ไม่ได้ทำกิจกรรมนั้น จากนั้นเขียนประโยคลงในช่องว่างที่กำหนดให้ มาดูค่ะ This is me นี่คือฉัน I am a student ฉันเป็นนักเรียน I am a good boy ฉันเป็นเด็กดี หรือว่า I am a good girl นะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงลูกก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กถูก แล้ววาดภาพตัวเองหรือนำภาพมาติดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งข้างล่างกันค่ะ Get up ข้อหนึ่งเขาเขียนว่า get up ตื่นนอน เขาติ๊กตอน6โมงนะคะ แล้วกากบาทตรง7โมงครึ่งนะคะ มาดูวิธีการเขียนกันค่ะ I get up at ฉันตื่นนอนตอนกี่โมงคะ6โมง เราก็เขียน 6 o'clock นะคะ S I X 6 o'clock O C L O C K I get up at 6 o'clock มาดู I don't get up at เท่าไหร่คะ 7:30 เนอะเขียน 7 7 V E N 7:30 เขียนตรงนี้ 30 T H I R T Y 7:30 มาดูข้อ 2 กันค่ะ Go to school ไปโรงเรียนค่ะ นักเรียนไปโรงเรียนกี่โมงคะ7โมง15หรือ9โมงคะ7โมง15เราก็ติ๊กไปนะคะ แล้วกากบาทตรง9นาฬิกา ทีนี้มาเขียนกันค่ะ I เขียน I เลย I go home เขียนตามข้างบนเลยค่ะ go to school ไม่ใช่ go home go to school S C H O O L I go to school at อย่าลืม at นะ at 7 S E V E N 7:15 15 Teen T E E N 15 I go to school at 7:15 บรรทัดนี้ต้องเขียนว่า I don't go to school นะคะ เขียนว่า I don't go to school S C H O O L at 9 o'clock N I N E O C L O C K โอเค I don't go to school at 9 o'clock ข้อ 3 go home กลับบ้าน กลับบ้านตอน 5 โมงหรือ 6 โมงคะ ให้เราติ๊กที่ 5 โมงนะคะ แล้วกากบาท 6 โมง 17 นาฬิกาก็คือ 5 โมง 17 ตรงนี้ให้เราเขียนเองนะ I go home at 17. I don't go home at 18 o'clock นะคะ 17 o'clock 18 o'clock นะคะ ไปเขียนมานะคะเด็กๆ มาดูหน้า 116 กันค่ะ เขียนคล่องนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ตามแบบนี้เลยนะคะ ด้วยลายมือที่สวยนะคะ ตัวให้เหมือนแบบเลยนะคะ เต็มบรรทัดก็คือเต็มบรรทัดเลยนะคะ มาอ่านคำแรกค่ะ at noon at noon คือตอนเที่ยง get dressed แต่งตัว lunch break break ตอนพักกลางวัน อันนี้พักกลางวัน Math คณิตศาสตร์ Physical education พละศึกษา Science วิทยาศาสตร์ Weekday วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ มาดูแบบฝึกหัดข้างล่างกันค่ะ อ่านคำสั่งก่อน ให้นักเรียนดูภาพ อ่าน แล้วโยงเส้นจับคู่สัญลักษณ์กับความหมาย มาดูกันค่ะ Sign around you สัญลักษณ์รอบตัวนักเรียนนะคะ มาดูค่ะ ตัวอย่าง เคยเห็นไหมคะ รูปนี้ No entry ห้ามเข้าค่ะ ตัวนี้สัญลักษณ์นี้เคยเห็นไหมคะ น่าจะเคยเห็นนะ สัญลักษณ์นี้เห็นตรงไหนคะ เห็นที่ห้องน้ำใช่ไหมคะ ห้องน้ำผู้ชาย อันนี้หยุด หยุด อันนี้ ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ โอเค ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ให้ถูกต้องนะ เดี๋ยวเราไปดู Test 5 กันเลยค่ะ มาดู Test 5 กันค่ะ แบบทดสอบที่ 5 Test 5 กันนะคะ มาดูคำสั่งกันก่อนค่ะ ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ให้นักเรียนดูตาราง จากนั้นอ่านประโยคนะคะ โดยเขียนเครื่องหมายถูกหน้าประโยคถูกต้อง หรือเครื่องหมายกากบาทหน้าประโยคไม่ถูกต้องนะคะ มาดูตารางกันก่อนค่ะ Name แปลว่าชื่อ Time เวลา Activities กิจกรรมนะคะ ชื่อคือคนแรกคือ Pam Pam เวลาคือ6นาฬิกา Get up ตื่นนอน Pam ตื่นนอนตอน6โมงนะคะ ข้อ 2 บรรทัดที่ 2 Sam Sam เวลา 9 นาฬิกา 9 o'clock play tennis เล่นเทนนิสนะคะ 9 นาฬิกาเล่นเทนนิส มาดูคนต่อไปค่ะ Top Top เวลาคือ 10 นาฬิกาครึ่งนะคะ 10 ครึ่ง กิจกรรมคือ go shopping go shopping คือไปช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะ ตอน 10 ครึ่งนะคะ 10 นาฬิกาครึ่ง มาดูคนสุดท้ายค่ะ เบล เวลาตอน6โมงครึ่ง take a shower ก็คืออาบน้ำนะคะ อาบน้ำตอน6โมงครึ่ง มาดูข้อ 1 กันค่ะ เขาถามว่า Bell get up at 6 o'clock ใช่หรือไม่ ถูกไหมคะ Bell get up at 6 o'clock Bell ไหนหา Bell สิ Bell get up ใช่ไหม มาดูซิขีดเลยค่ะ ขีดถูกหรือขีดกากบาท ข้อ 2 Pam ขอโทษค่ะ Sam Sam play tennis at 9 o'clock Sam เล่นเทนนิสตอน 9 นาฬิกา มาดูชื่อแซมสิ เล่นเทนนิสตอน 9 นาฬิกาใช่ไหมถ้าใช่ขีดถูก ถ้าไม่ใช่ขีดกากบาทนะคะ ข้อ 3 Top go shopping at 10:30. 10:30 นี้คืออะไร คุณครูสอนไปแล้วนะคะ 10:30. Top ไปช้อปปิ้งตอน 10:30 ใช่ไหม มาดูชื่อ Top ไป go shopping ตอน 10:30 ใช่ไหม ถ้าใช่ขีดถูก ถ้าไม่ใช่ขีดผิดนะคะ ขีดกากบาท ข้อ 4 ค่ะ Pam take a shower at 6:30. Pam อาบน้ำตอน Half past six ถูกไหม มาดูแพม อาบน้ำตอน half past six ใช่ไหม ถ้าใช่ขีดถูก ถ้าไม่ใช่ขีดผิดนะคะ ขีดกากบาทไว้ มาดูข้อ 5 ถึงข้อ 10 ค่ะ เขียนเครื่องหมายกากบาท หน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 5 It's 9 o'clock นักเรียนควรทำสิ่งใดในเวลานี้ 9 o'clock มีพระจันทร์ด้วย ข้อ A It's time for bath ข้อ B It's time for dinner ข้อ C It's time for bed ข้อ D It's time for lunch เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ มาดูข้อ 6 กันต่อค่ะ หน้า 118 ค่ะ เจมส์พูดว่า good night mom good night mom แล้วแม่จะพูดว่าอะไรคะ ข้อ A good evening ข้อ B good luck ข้อ C goodbye ข้อ D have a good dream have a good dream โอเค มาดูข้อ 7 ค่ะ กากบาทเลยนะคะ เลือกข้อไหน ประโยคในข้อใดมีความหมายตรงกับภาพ ประโยคในข้อใดมีความหมายตรงกับภาพ ข้อ A It's 6 o'clock It's time for breakfast เวลาเท่าไหร่คะ ข้อ B It's 6:15 It's time for breakfast ข้อ C ค่ะ It's half past six It's time for breakfast ข้อ D ค่ะ It's 6:10 5 It's time for breakfast เลือกกันให้ถูกนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ข้อ 8 ประโยคในข้อใดไม่มีความหมายเกี่ยวกับการเรียนหนังสือ ประโยคในข้อใดไม่มีความหมายเกี่ยวกับการเรียนหนังสือ ข้อ A I play the computer game at night. I play the computer game at night.
ข้อ B I study social study and Thai in the afternoon. I study social study and Thai in the afternoon. ข้อ C I play football in the evening. I play football in the evening. ข้อ D C and A and C A and C ถูกนะคะเลือกเอา โอเค มาข้อ 9 ค่ะ Beef พูดว่า What time do you go home? What time do you go home? คุณกลับบ้านกี่โมง เวลาเท่าไหร่นะคะ สู้ตอบว่า ข้อ A I go home with my friend. I go home with my friend. ข้อ B It's time to go home. It's time to go home. ข้อ C I go home at 4:30. I go home at 4:30. ข้อ D ค่ะ It is 4:30. It is 4:30. โอเค ก็ถามเวลานะคะ ข้อ 10 ค่ะ เวลาใดที่นักเรียนควรเดินทางไปโรงเรียน เวลาใดที่นักเรียนควรเดินทางไปโรงเรียน ข้อ A 10 o'clock ข้อ B 8:30. ข้อ C 2 o'clock. ข้อ D 7 o'clock. โอเค สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ